สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่เมย์ขายเสื้อถักฝีมือของพี่เมย์เองนะคะ เป็นต้นแบบที่ใช้สอนใน YouTube นะคะ รหัสคลิปที่สอนถักก็คือ เอ็ม เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ ส่วนรหัสนี้เป็นรหัสที่พี่เมย์ขาย รหัสขายคือ Sale ศูนย์สองสี่ นะคะ สีจะเป็นสีกลีบบัวนะคะ หรือสีปูนนะคะ ไหมที่ใช้จะเป็นเส้นขนาดเบอร์ สิบแปด เป็นคอตตอนตีเกลียวค่ะ เสื้อตัวนี้เวลาถักจะเริ่มถักจากคอนะคะ วนวงกลม แล้วก็แยกสี่มุม คอเสื้อเก็บทีหลังนะคะ คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้า ลายนี้สวยนะคะ มันจะมีลายเป็นลายปุ่มๆ ขนาดของตัวเสื้อนะคะ หุ่นที่โชว์ตรงนี้ รอบอกของหุ่น แปดสิบแปด เซนก็คือ สามสิบสี่จุดห้า รอบอกของตัวเสื้อ สี่สิบ สามสิบสี่จุดห้า นิ้วนะคะ ถ้าเป็นหุ่นนะ ถ้ารอบอกของตัวเสื้อ สี่สิบ นิ้วค่ะ เพราะฉะนั้นหุ่นที่ใส่ได้ก็คือตั้งแต่ สามสิบสี่จุดห้า นิ้วจนถึง สี่สิบ นิ้ว ความยาวของตัวเสื้อวัดจากหัวไหล่จนถึงตรงชายเสื้อนะคะ ห้าสิบสาม เซน รอบรักแร้ค่ะ รอบรักแร้คือส่วนนี้ บนรอบรักแร้ สามสิบแปด เซน แขนเสื้อ สิบสอง เซนค่ะ ทรงเสื้อจะเป็นเสื้อใส่สบายๆนะคะ เสื้อถักจากข้างบน แล้วก็แยกสี่มุม ตอนที่แยกสี่มุมมันก็จะแยกด้วยลายของตัวมันเอง เชื่อมต่อกันตรงใต้รักแร้ ไหมที่ใช้เป็นไหมคอตตอนค่ะ นี่แขนเสื้อ คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้า แขนเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้ใส่สบายๆค่ะ รหัสที่พี่เมย์สอนถักนะคะ เอ็ม เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ ส่วนเสื้อตัวนี้รหัสขายคือ Sale ศูนย์สองสี่ ถ้าสนใจสั่งซื้อวิธีสั่งซื้อก็อ่านตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ แจ้งพี่เมย์มาทาง ไลน์ ได้เลยนะคะ ไลน์ ไอ ดี หรือจะตามไปที่ข้อความของแฟนเพจค่ะ หรือคุณจะคอมเมนต์ตรงใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่เมย์มาตอบ เสื้อตัวนี้พี่เมย์ขายนะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ถ้าสนใจเสื้อตัวนี้ ทักพี่เมย์มาได้เลยที่ ไลน์ นะคะ ถ้าคุณดูคลิปนี้นะ ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามเข้าไปดูข้อมูลได้ เสื้อตัวนี้พร้อมส่งนะคะ เป็นเสื้อมือหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ ที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ